วันนี้ได้มาเปิดสอบธรรมศึกษา ทั้งชั้นตรีโทเอกที่สนามสอบโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย ซึ่งเป็นหนึ่งในสนามสอบของสังกัดสำนักเรียนวัดสะเกษ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติพระศาสนาและพระมหากษัตริย์ได้สนับสนุนหนังสือเรียนสำหรับธรรมศึกษาในสนามสอบแห่งนี้ ซึ่งสนามสอบแห่งนี้มีนักเรียนเข้าสอบทั้งสิ้น สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด คน เปิดสอบในนามของสำนักเรียนวัดสะเกษมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม การสอบครั้งนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าทำให้ นักเรียน ในสถานที่แห่งนี้ได้มีโอกาส เรียนรู้และก็ตรวจสอบความรู้ด้วยการทำข้อสอบแม่กองธรรมสนามหลวง สมดังปณิธานของแม่กองธรรมสนามหลวงที่ บันทึกไว้ แล้วก็เป็นอยู่ในสัญลักษณ์ของแม่กองธรรมสนามหลวงที่ท่านกล่าวไว้ว่า อติโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธสาวโก หมายถึงว่า สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเจริญรุ่งเรืองได้ก็ด้วยอาศัยปัญญา วันนี้ถือว่าสำนักเรียนวัดสะเกษ ได้มาส่งเสริมปัญญาให้ สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรงกับปณิธานของแม่กองธรรมสนามหลวง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดี ในนามของสำนักเรียนวัดสะเกษและก็ในนามของเรียนชิโนรสวิทยาลัย ก็ต้องขอบคุณทางสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของหนังสือ เพื่อให้เกิดความสำเร็จขึ้นในการสอบในครั้งนี้